อ่ะสำหรับนะครับ เอฟ ซี ที่เฮ้ยพี่ต่ายผมอยากดูภายในเจ้า LDA จังเลยคือภายนอกผมเห็นแล้วเนี่ยเห็นรถวิ่งอยู่นะครับแต่ภายในเนี่ยผมก็ไม่เคยเข้าไปนั่งดูสักทีหรอกเพราะว่าอ่าผมไม่ได้มีเวลาหรือนะครับอาจจะไม่กล้าไปขอดูเอออันนี้ก็มีนะเออบางท่านคือเฮ้ยเรายังไม่พร้อมเลยเรายังไม่ได้อยากออกรถช่วงนี้แต่ว่าอยากได้ข้อมูลเท่านั้นเองเออก็ถ่ายให้ดูหน่อยได้ไม่เป็นไรเพราะว่าของพี่ต่ายไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วคือหนึ่งแหละไอเนี่ยพี่ต่ายก็ต้องมาอยู่กับรถอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเอาไอ้กล้องเนี่ยกล้องนั่นอีกละอีกละอีกละ ดูสว่างจ้าอันนี้ก็คือเดี๋ยวถ้าสว่างมากแจ้งพี่ต่ายนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะปรับลดค่าเป็นลบ เขาจะได้ไม่ต้องสว่าง พี่ต่ายก็มาถ่ายถ่ายให้ได้เพราะว่าหนึ่งเราอยู่กับรถอยู่แล้วเราเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเราก็ก่อนทำอะไรเราก็ถ่ายส่งถ่ายให้เขาดูแค่นั้นเองจบ นะครับไม่ยากไม่ต้องลงทุน ลงแรงลงใจ <laughs> อ่ะคันนี้นะครับ LDA คันนี้ก็เขามีการบุนุ่มมาให้ไหมมีนะครับจะเป็นผ้าตัวนี้ก็ถือว่าเวลาที่เราสัมผัสเราแตะกับเขาก็มีความนุ่มมากๆนั่นเองกระจกเป็นแบบไหนกระจกนะครับเขาสามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้าแต่ว่าเวลาเราจะพับเข้าหาตัวเราปรับพับมือนะพับเข้ามาเลยนะครับ เวลาปรับบางคนถามไม่พี่ต่ายเวลาปรับกระจกมองข้างปรับยังไง เนี่ยเนี่ยบางคนเนี่ย เวลาเซลล์นัดรับรถเนี่ย ได้เลิกเก้าโมงอ่ะมาได้เลิกเก้าโมงเก้านาทีมาเก้าโมงเนี่ยเราถึงเวลาก็ไปเลยเอาบางคนก็เอ้ยยังไม่รู้ปรับยังไงตรงนี้ก่อนนะหมุนตรงนี้ก่อนหมุนปุ๊บแล้วเราก็โยกตรงนี้ เนี่ยกระจกไฟฟ้าก็ขึ้นลงตัวนี้ล็อกประตูปลดล็อกประตูแล้วก็ล็อกกระจกสี่บานนะครับสามบานดิฝั่งคนขับเขาไม่ล็อกอันนี้ก็เลื่อนกระจกขึ้นลงเท่านั้นเองเบสิกครับอันนี้ก็จะเป็นสีเทานะตัวนี้ ต้องรูปด้วยอ่ะแล้วทีนี้เบาะของเขาจะเป็นแบบไหนเบาะของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะเออไม่ใช่ว่าผ้ากะโหลกกะลาสักที่ไหนเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมเบาะอย่างดีเลยเออแล้วทีนี้ของการมีเบาะผ้าเป็นยังไงรู้ไหมข้อดีของเขาเนี่ยไม่ร้อนไงเวลาเราจอดตากแดดเนี่ยก็มานั่งก็เย็นสบายก้นสบายหลังนะครับแต่เวลาที่ทำความสะอาดบางคนก็เฮ้ย มันจะยากกับแบบพี่ต่ายมันใช้ผ้าถูไม่ได้จะดูดฝุ่นเอาดูดฝุ่นเอาง่ายดีเพราะตอนนี้เครื่องดูดฝุ่นก็มีกันทุกบ้านแล้วแหละบ้านไหนไม่มีก็ ก็ ก็ไปคาแคร์เออ <laughs> บางคนไอหัวล้านแล้วมันจะพูดทำไมวะ <laughs> ทีนี้เบาะคนนั่งนะครับของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่นี่นี่อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายนั่งนิดหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้ปูยางก็จริงนะแต่ว่า พี่ต่ายจะเหยียบกระดาษเอาแล้วกันนะครับก็ตัวนี้เขาเป็นปรับไฟหน้าเขาปรับได้ปรับได้สี่ระดับนะคือถ้าสมมุติว่าเราเอาของมันทุกข้างหลังแล้ว รถคันไหนมาก็เปิดไฟใส่เปิดไฟใส่ดูตัวเองด้วยนะ <laughs> ไม่เปิดไฟสูงก็ปรับตัวนี้เอาเนี่ย ฝาถังน้ำมัน นี่ตัวนี้ฝากระโปรงไปแล้วน้ำมันเติมได้ตั้งแต่ B บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ นะ เนี่ยเวลาที่เขารถมาแต่งเขาจะมาตรงเนี้ย พนักท่านกล้วย <laughs> ต้องเรียกพนักท่าน <laughs> ใช่ก็แต่งรถอ่าทีนี้พี่ต่ายมาดูบ้าง LDA บอกก็ปรับสูงต่ำไม่ได้นะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับใครจะตัดสินใจ แต่พี่ต่ายชอบตรงคอนโซลหน้าเขานะก็ต้องบอกว่า โอ้ย ถึง LDA LDA เธอทำไมรู้แท้ อุ้ยแต่ว่าจริงๆเนาะถ้ามีเกียร์ออโต้มานี่พี่ต่ายว่าขายดีนะ ไปอยู่เจ้าตัว S ซะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ฝั่งคนขับก่อนละกันว่าเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยข้ามไปฝั่งนู้นมันจะดูนั่นเกินไป เจ้าตัวจอนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ เวลาที่เราเอาไปใช้งานอย่าลืมดึงพลาสติกออกด้วย เพราะไม่งั้นเขาจะกดปุ่มพวกนี้ยาก แล้วก็เขาเรียกว่ายังไง ตัวนี้รองรับสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay อย่างของ Apple เนี่ย อ่ะเมื่อกี้มาต่อมาต่อกัน เมื่อกี้คุยกับพนักท่านกล้วยแป๊บหนึ่งครับ แล้วทีนี้อ่า ของพี่ต่ายเนี่ยอย่างใครที่ใช้ตัว iPhone ใช่ไหมครับ เราก็สามารถเสียบสายเข้าไปได้เลยเนี่ย เนี่ย เขาก็จะ เชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติ ตัวแอร์นะครับ ก็พี่ต่ายชอบนะครับ เขาใช้งานง่ายมากๆเนี่ยไม่มีความซับซ้อนอะไร แล้วก็สวยงามด้วย เปิดพัดลมแอร์นะครับ เปิดน้ำยาแอร์ เนี่ย ปรับทิศทางแอร์ตัวนี้ อากาศภายนอก ปิดน้ำยาแอร์ ถ้าดูไฟด้วยนะ หาคันไหน หาคันไหน ไอตัวเนี้ยเออ <laughs> หมดจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีรถแต่ง <laughs> ไอ้ไอ้คันเนี้ยไอ้อันเนี้ยครับ คือถ้าเราอย่าลืมนะ ถ้าไฟตัวนี้ไม่ขึ้นน่ะ เราเปิดอะไรเขาก็ไม่เย็นนะเออตัว เกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ ธรรมดา หก สปีด เกียร์ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ให้อัตราทดที่ต่อเนื่องมากๆ เวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังตรงนี้ตัวนี้ ปั๊บ นี่เด้อ เนี่ย ก็จะมาพร้อมกับเส้นกะระยะ เจ้าเส้นตัวนี้เราตั้งได้นะว่าเราจะเอาหรือไม่เอา ตัวไหนอีกเบรกมือ เบรกมือพี่ตายขึ้นไว้ดีกว่า แล้วก็ทีนี้เรามาดูพวงมาลัย พวงมาลัยของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเนี่ยเออตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวคล้ายๆหนังอะ พี วี ซี อะ ไม่เขาเรียกอะไรสักอย่างอ่ะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ หุ้ม ไม่ใช่หุ้มสิ เพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ คือพูดง่ายๆเป็นฟังก์ชันสั่งงาน อ่า ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนั่นแหละ ตัวนี้ก็สั่งงานด้วยเสียงนะครับ รับสายวางสาย อันนี้ก็จะเป็น หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้เลย คืออ่านค่าง่ายนะครับ หน้าจอ เอ็ม บี ดี ใหญ่มาก เขาจะมีบอกตัวนั่นด้วยเลขไมล์อ่ะที่เป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ มีด้วยพี่ต่ายชอบมากๆ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน เดี๋ยวพี่ต่ายไปลองนั่งกันนะแป๊บหนึ่ง เนี่ยด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้มีบุนุ่มมาให้นะครับ นี่ด้านเบาะด้านหลังของเขาก็ถือว่าเอาจริงๆเนี่ยคือนั่งสบายไม่แพ้รถเก๋งที่มีขนาดใหญ่เลยนะนี่พี่ต่ายก็ยังยืนยันนะครับก็ถ้าพี่ต่ายมีตังก็ก็เอาสี่ประตูแล้วก็เขาจะมีตัวนี้ให้ด้วย ที่พักแขนเนี่ยเราสามารถเอามาเป็นทำเป็นวางแก้วน้ำวางอะไรได้นะ เนี่ยถ้าไม่มีคนนั่งเราก็ตบเข้าไปอย่างนี้ไม่ต้องตบก็ได้ดันเข้าไปเฉยก็ได้ อันนี้ที่เก็บยางอะไรอยู่ตรงไหนนี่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 นู่นเห็นตรงนู้นไหม ปาบนี่อยู่ตรงนี้เนี่ย อืม แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายลองนั่ง อุ้ยเหลือๆเลยนี่เหลือๆเลยอุ้ยขาเหลือห่างๆมากอุ้ยสายระยงระเยง เห็นแล้วก็อนาถตัวเอง <laughs> อ่านี่ครับนี่โอ้นะครับได้ได้ได้ครับได้นั่งสบายนั่งสบายครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแขวนสัมภาระด้วย แอร์หลังก็ไม่มีให้นะครับ LDA จะมีเกรดแทรกขึ้นไปแต่ว่าเขาจะมีเป็นที่เก็บของแทนแล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี นั่นเอง แต่ด้วยราคานะครับราคาที่ห่างกันด้วยบางคนเฮ้ยอยากได้สี่ประตูตัวที่มีความหรูหราก็ตัวนี้เลยนะครับราคาไม่แพง อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายไปลองดูฝั่ง ฝั่งตรงนู้นเขามีอะไรกัน วันนี้เห็นพี่พิชิตจะปล่อยรถจะเป็นตัวแต่งสีขาวไม่แน่ใจว่าจะถ่ายถ่ายทันไหม เพราะเดี๋ยวพี่ต่ายก็ต้องทำของพี่ต่ายเหมือนกันนี่ภายใน หรูมากๆครับหรูมากๆ อ่าให้ดูดูด้วยตาตัวเอง ปกติเขาจะบอกดูแต่ตามือจะต้องของจะเสียไอ้ใช้กับหัวล้านไม่ได้หัวล้านนี่พอจับอดอดใจไม่ได้ละรูป <laughs> เขาเรียกคนมือบอล <laughs> เดี๋ยวเราลองลองนั่งกันลองนั่งกัน โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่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  นี่ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ยังไงก็หนาวแล้วรักษาสุขภาพด้วยตอนนี้ก็ถ้าเป็นวันอาทิตย์น่าจะสิบสี่องศาไหมเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปนา จะไปกู้ชีพต้นทุเรียนอันนี้ก็เปิดเป็นเก๊ะนะเปิดเปิด อันนี้ก็เปิด เอาของใหม่แป๊บนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อือหือของใหม่ ลองอีกทีสิ เออนี่กูนะ <laughs> ตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับถ้าไม่มีเหตุอะไรเราก็ไม่ต้องเปิดก็จะตรงสี่แยกนะครับผ่านสี่แยกเราจะตรงก็ตรงไปเนาะ ถ้าเราเปิดเดี๋ยวคันซ้ายเห็นจะเลี้ยวซ้ายหรือเปล่าคันขวาจะเลี้ยวขวาหรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็น ตัวเก๊ะน้ำเก๊ะนะไม่ใช่เก๊ะน้ำสิวางแก้วน้ำไอตัวช่องแอร์ของเขาก็จะเป็นสีบรอนซ์นะตัวนี้นะ นี่ อันนี้เป็นอะไร นี่ที่เก็บของใหญ่มาก อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้แหละครับไฟเพดานก็มีให้นะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวจบละก็เดี๋ยวเอาลงให้ดูนะครับเดี๋ยวหัวร้านก็ต้องขอตัวไปทำรถให้ลูกค้าก่อนแล้วก็ทำเอกสารขายเดี๋ยวตัว เอฟ อาร์ ภายในเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูแล้วกันโอเคเดี๋ยวพบกับหัวร้านใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ